สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการฟันทอล์ค ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่นความถี่ FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ดิฉันเจนตาบัวเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งรายการฟันทอล์คของเรานะคะ ก็จะกลับมาพูดคุยสาระความรู้ทางด้านทันตสุขภาพที่เป็นประโยชน์นะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ เวลา 18:30 น.ถึง 19 น.นะคะ วันนี้ก็นำเรื่อง ฟันเทียมชนิดถอดได้ คำแนะนำและการดูแลรักษามาพูดคุยกัน เรียบเรียงบทความโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์ ดร.เจษฎา ผลาสุข อาจารย์ประจำภาควิชาทันตกรรมบูรณะ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ปัจจุบันสัดส่วนของประชากรวัยสูงอายุนะคะ มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยภายในปีพ.ศ. 2573 นะคะ ผู้สูงอายุจะมีจำนวนถึงประมาณ25% ของประชากรไทยทั้งหมด พบว่าผู้สูงอายุมักมีปัญหาเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพช่องปาก มีการสูญเสียฟันในช่องปากหลายซี่ หรือปราศจากฟันธรรมชาตินะคะ เพื่อใช้ในการบดเคี้ยว ดังนั้นการใส่ฟันเทียมหรือฟันปลอมก็จึงมีส่วนสำคัญเพื่อช่วยในการบดเคี้ยว ป้องกันฟันข้างเคียงหรือฟันคู่สบล้มมาสู่บริเวณช่องว่าง ส่งผลให้ระบบบดเคี้ยวโดยรวมทั้งหมดมีการเปลี่ยนแปลงไปจากสภาวะสมดุล และการใส่ฟันนะคะ ก็ยังช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพและความมั่นใจในการเข้าสังคมอีกด้วยค่ะ ฟันเทียมสามารถแบ่งออกได้เป็น2ชนิดก็คือฟันเทียมชนิดถอดได้ และฟันเทียมชนิดติดแน่น ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงฟันเทียมชนิดถอดได้ การให้คำแนะนำและก็การดูแลรักษาฟันเทียมชนิดถอดได้กันค่ะ คุณลักษณะทั่วไปของฟันเทียมชนิดถอดได้นะคะ ก็คือผู้ป่วยสามารถถอดใส่ได้ด้วยตนเอง นำออกมาล้างทำความสะอาดภายนอกช่องปากได้ ฟันเทียมชนิดนี้นะคะ ต้องอาศัยความร่วมมือของผู้ป่วยในการใช้งานแล้วก็การปรับตัว เนื่องจากองค์ประกอบของฟันเทียมนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าฟันธรรมชาติที่เราสูญเสียไป ฟันเทียมชนิดนี้นะคะ สามารถแบ่งย่อยออกได้เป็นฟันเทียมถอดได้ฐานโลหะ และก็ฟันเทียมถอดได้ฐานอะคริลิกหรือฐานพลาสติก อะคริลิกนะคะ ก็คือฐานฟันเทียมที่เป็นสีชมพูที่เราพบเห็นได้ในฟันเทียมนั่นเองค่ะ ข้อดีของฟันเทียมชนิดถอดได้นะคะ ก็คือสามารถทำความสะอาดได้ง่าย โดยการถอดฟันเทียมออกมาแปรงทำความสะอาดภายนอกช่องปาก ช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร ราคาถูกกว่าฟันเทียมชนิดติดแน่น และเหมาะสมสำหรับการใส่ฟันหลายๆซี่ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ ก็คือข้อเสียหลักของฟันเทียมชนิดถอดได้ก็คือ ประสิทธิภาพในการบดเคี้ยวจะต่ำกว่าฟันเทียมชนิดติดแน่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในกรณีที่มีการสูญเสียฟันจำนวนหลายๆซี่ ซึ่งก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยนะคะ ไม่สามารถเคี้ยวอาหารบางชนิดได้สะดวก เช่น อาหารแข็งหรือเหนียว เมื่อเทียบกับฟันธรรมชาติหรือฟันเทียมชนิดติดแน่น นอกจากนี้นะคะ ฟันเทียมชนิดถอดได้ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าฟันธรรมชาติหรือฟันเทียมชนิดติดแน่นอีกด้วย ซึ่งก็อาจจะเกิดความรำคาญในขณะที่พูดหรือเคี้ยวอาหาร แล้วก็อาจจะมองเห็นตะขอที่ใช้เกี่ยวกับฟันธรรมชาติได้อีกด้วยนะคะ ฟันเทียมชนิดถอดได้นะคะ สามารถแบ่งย่อยได้เป็น2ชนิด ก็คือฟันเทียมชนิดถอดได้ฐานโลหะ และฟันเทียมชนิดถอดได้ฐานพลาสติกนะคะ ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ฟันเทียมฐานโลหะนะคะ จะมีอายุการใช้งานที่นาน มีขนาดความหนา แล้วก็การปกคลุมฟันที่น้อย ประสิทธิภาพในการบดเคี้ยวดีกว่าฟันเทียมฐานพลาสติก จึงนิยมใช้เป็นฟันเทียมถาวรค่ะ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า แล้วก็การทำที่ซับซ้อนกว่า ส่วนฟันเทียมฐานพลาสติกนั้นนะคะ ก็จะมีอายุการใช้งานที่สั้น ไม่เกิน 5 ปีนะคะ อาจเกิดการแตกหักได้ง่ายกว่า ไม่แข็งแรง จึงนิยมนำมาใช้เป็นฟันเทียมชั่วคราว จะเห็นได้ว่าฟันเทียมแต่ละชนิดนะคะ เขาก็จะมีข้อรายละเอียดทั้งข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป รวมทั้งมีข้อบ่งใช้ในผู้ป่วยแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันอีกด้วย ฉะนั้นคุณผู้ฟังนะคะ ก็ควรจะตรวจแล้วก็ปรึกษากับทันตแพทย์นะคะ เพื่อพิจารณาก่อนเลือกว่าฟันเทียมแบบใดที่เหมาะสมกับตัวเราค่ะ ภายหลังการใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้นะคะ ผู้ป่วยก็จำเป็นจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับฟันเทียม โดยปัญหาที่พบได้บ่อยนะคะ คำแนะนำภายหลังการใส่ฟันเทียมชิ้นใหม่ได้แก่ 1. ฟันเทียมกดเนื้อเยื่อ เจ็บ เป็นแผล ฟันเทียมเคี้ยวอาหารแข็งไม่ได้ หรือเคี้ยวแล้วเจ็บ กรณีที่เกิดการกดเนื้อเยื่อหรือเคี้ยวอาหารไม่ได้นะคะ แนะนำให้ผู้ป่วยใส่ฟันเทียม เพื่อให้เกิดความคุ้นชิน แต่ไม่จำเป็นจะต้องใส่ขณะเคี้ยวอาหาร หรือถ้าหากไม่สามารถใส่ได้เลยนะคะ เช่นใส่แล้วมีอาการอาเจียนนะคะ ให้ผู้ป่วยถอดฟันเทียมทำความสะอาดและแช่น้ำไว้ แล้วนำกลับมาพบทันตแพทย์อีกครั้งนะคะ เพื่อทำการแก้ไขค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ฟันเทียมชนิดถอดได้จำเป็นจะต้องมีการแก้ไขนะคะ ประมาณ 2-3 ครั้งเป็นอย่างน้อย และผู้ป่วยนะคะ ก็ไม่ควรแก้ไขฟันเทียมด้วยตนเองอีกด้วยค่ะ 2. ห้ามใส่ฟันเทียมนอนนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เหงือกได้พัก ผู้ป่วยควรจะถอดฟันเทียมทำความสะอาดและแช่น้ำเปล่า หากผู้ป่วยไม่ยอมถอดฟันเทียมกลางคืนนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการเหงือกอักเสบ แดง และนอกจากนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ติดเชื้อราในช่องปากได้ 3. ในระยะแรกนะคะ ผู้ป่วยควรพยายามปรับตัวให้เข้ากับฟันเทียม โดยระยะแรกนะคะ ก็ให้เคี้ยวอาหารนิ่มๆ ชิ้นเล็กๆ เคี้ยวช้าๆนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารเหนียวและแข็ง ในกรณีฟันหน้าไม่ควรใช้ฟันเทียมซี่หน้าในการกัดหรือฉีกอาหาร เพราะว่าอาจจะทำให้ฟันเทียมหลุดออกมาได้ ควรตัดอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใช้ฟันหลังบดเคี้ยวแทนนะคะ 4. หากว่าเรารู้สึกว่าพูดไม่ชัดหรือว่าพูดไม่ถนัด ควรฝึกพูดคำที่รู้สึกว่าพูดไม่ชัดบ่อยๆ หรือการอ่านออกเสียงคำต่างๆนะคะ อาการเหล่านี้ก็จะหายไปได้นะคะ เมื่อเริ่มมีความคุ้นชินกับการใส่ฟันเทียมค่ะ 5. ผู้ที่ใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้ในช่วงแรกๆนะคะ ก็อาจจะมีน้ำลายไหลออกมามาก และแนะนำให้กลืน ไม่บ้วนน้ำลายทิ้ง โดยร่างกายนะคะ ก็จะค่อยๆปรับตัวภายใน 2-3 วัน น้ำลายจะลดลงเองตามธรรมชาติค่ะ 6. หลังจากรับประทานอาหารนะคะ ก็ควรถอดฟันเทียมออก แล้วก็ทำความสะอาดทั้งฟันธรรมชาติแล้วก็ฟันเทียมค่ะ 7. ในการหยิบจับฟันเทียมแต่ละครั้งนะคะ ก็ทำด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากหากเราทำตกนะคะ ฟันเทียมก็สามารถแตกหักและเสียหายได้ และเมื่อไม่ได้ใช้งานนะคะ เช่นในเวลากลางคืนนะคะ ก่อนเข้านอนก็ควรจะทำความสะอาดฟันเทียม และก็แช่ฟันเทียมไว้ในน้ำที่อุณหภูมิห้องค่ะ เราก็มีคำแนะนำในการทำความสะอาดฟันเทียมมาฝากกันค่ะ ก็คือ 1 นะคะ คุณผู้ฟังก็ควรถอดฟันเทียมออกทุกครั้งนะคะ ก่อนทำความสะอาดฟันธรรมชาติ 2. ผู้ป่วยนะคะ สามารถทำความสะอาดฟันเทียมได้โดย ใช้แปรงสีฟันขนนิ่มร่วมกับการใช้น้ำสบู่ จากนั้นล้างน้ำให้สะอาด หรือว่าจะใช้แปรงสีฟันขนนิ่มนะคะ ร่วมกับยาสีฟันชนิดครีมนะคะ จากนั้นก็ล้างทำความสะอาด ไม่ควรใช้ยาสีฟันชนิดผง หรือยาสีฟันที่มีส่วนผสมของผงขัด เพราะว่าจะทำให้ฟันเทียมสึกได้เร็ว หรือว่าในกรณีที่ฟันเทียมติดคราบสีน้ำตาลหรือคราบอาหารนะคะ สามารถใช้เม็ดทำความสะอาดฟันเทียมช่วยได้ หรือถ้าสังเกตนะคะว่าฟันเทียมมีหินปูนเกาะ ก็แนะนำให้แช่ในน้ำส้มสายชูชนิดใส ซึ่งผสมกับน้ำในอัตราส่วน 1:1 นะคะ แช่ประมาณ 6-8 ชั่วโมง ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณหินปูนค่ะ พอนิ่มแล้วก็แปรงออก แต่ไม่ควรใช้กับฟันเทียมที่มีโครงโลหะหรือตะขอนะคะ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากน้ำส้มสายชูนะคะ ก็มีฤทธิ์กัดกร่อนชิ้นโลหะของฟันเทียมได้ค่ะ การใช้แปรงสีฟันทำความสะอาดฟันเทียมนะคะ ก็ควรแปรงให้ทั่วทุกด้าน ทั้งด้านนอกด้านใน และควรมีภาชนะใส่น้ำรองรับไว้เสมอ เพราะว่าหากฟันเทียมตกนะคะ ก็จะได้ตกลงไปในน้ำ ไม่ตกลงบนพื้น ซึ่งก็ ไม่ทำให้เกิดการแตกหักหรือชำรุด หลังจากทำความสะอาดนะคะ ก็ควรแช่ฟันเทียมไว้ในน้ำเปล่า เพื่อช่วยป้องกันไม่ให้ฟันเทียมแห้ง หรือว่าจะเกิดการบิดเบี้ยวนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ควรกลับมาพบทันตแพทย์เป็นประจำทุกๆ 6 เดือนนะคะ เพื่อตรวจดูสุขภาพช่องปาก ฟัน และก็ฟันเทียม เนื่องจากการใส่ฟันนะคะ ก็มีการละลายตัวของกระดูกขากรรไกรทำให้ฟันเทียมอาจหลวมหรือว่าไม่พอดีนะคะ แล้วก็จำเป็นจะต้องมีการได้รับการแก้ไขนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดร.เจษฎา ผลาสุขเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้มอบบทความทางวิชาการที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังในรายการฟันทอของเราเป็นอย่างยิ่งค่ะ วันนี้นะคะเวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะคะ ดิฉันเจนตาบัวเทศต้องนำรายการจากกันไปก่อน สวัสดีค่ะ